สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กู้ภัยหัวใจเพชร ไม่สนชีวิตคู่ ชีวิตนี้อุทิศเพื่อเพื่อนมนุษย์ เลิกคิดเรื่องความรัก บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อมูลนิธิ เรียกได้ว่าทิ้งวงการไปไหม เพราะส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่กับการช่วยเหลือคนไปไปมามา ถ้าช่วงไหนเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมกับประเทศ และเราอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นบ้าง ซึ่งทางด้านส่วนตัวนั้นก็ได้เผยว่า 10 ปีมานี้ผมไม่เคยมีแฟนเลย เพราะเคยมีมาแล้ว เขาเข้าใจในการทำงานของเรานะ แต่เขาก็น้อยใจ ถ้าเราจะทุ่มเทแบบนี้ เราไม่มีแฟนดีกว่า การที่เราไม่มีแฟนมาคอยเป็นห่วง มาคอยโทรศัพท์รายงาน ซึ่งตัวเราอยู่ที่นั่นที่นี่ และเรารู้สึกว่าการทำงานกับสังคมเราสบายใจ มันได้เต็มที่อยู่ที่ไหนก็ช่าง เราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ทุกเวลาทุกชั่วโมง มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับตัวเรา เราเคยมีแฟนมา2 คน คือคนแรกที่คบกัน ให้เราเลิกทำงานมูลนิธิให้เลือกเขา เราก็ต้องบอกเขาว่าก่อนที่เขาจะมาคบกับเรานั้น เราทำงานมูลนิธิอยู่แล้ว และมาถึงจุดหนึ่งที่เขาเห็นว่าเรารักเขามาก ขาดเขาไม่ได้ เขาเลยยื่นข้อเสนอนี้มา เรานั่งคิดอยู่2 วัน ก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเขา เพราะงานมูลนิธิมันอยู่ในใจเรา แต่เขาเพิ่งมาคบกับเราประมาณ 6-7 ปี แต่มันก็คือความผูกพัน คือถ้าไม่ให้ผมทำงานเพื่อสังคมผมอยู่ไม่ได้ เลิกกับเขาไปแล้วผมทำใจอยู่2 เดือนแล้วผมก็อยู่ได้ เพราะว่าเรามีงานตรงนี้ เรามีคู่จิ้นไหม ไม่มีครับ ไม่ใช่พี่บุ๋ม คือเรามีใจตรงกันในเรื่องการทำจิตอาสา และเราก็อาจจะกอดกัน เขาก็บอกเราว่า พี่มีใจขนาดนี้ทุ่มเทให้กับตรงนี้ ที่ทำมาก็นับถือใจเรา แล้วก็คืออยากจะบอกว่าผมกับบุ๋มนั้นคือไม่มีอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่เวลาเราเจอกันเราก็สนิทสนมเราทักทายกัน ถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งคนก็มักจะแซวว่ามีอะไรจริงๆแล้วไม่มีครับ แปลว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาคือปิดประตูหัวใจไหม ก็ไม่ได้ปิดนะครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ